ครับวันนี้พามาชมหัวรถจักรนะของบริษัท กรุงธนนะฮะ วันนี้หัวรถจักรกรุงธน เอนจิเนียร์นะฮะ จำกัดนะครับ KSP 2001 นะครับวันนี้นะครับรถ ทำทางรถไฟทางคู่นะฮะของ ทางรถไฟสายใต้นะครับมันจอดที่สถานีรถไฟบ้านโป่งนะฮะในชานชาลาที่3นะฮะ โดยมีรถ กองบำรุงทางนะครับของเขตสุรินทร์นะครับ DHW-400 หมายเลขที่6นะฮะ รบน.040 นะครับวันนี้นะครับมาจอด ที่สถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับวันนี้ จอดไว้ที่ชานชาลาที่3นะครับเพราะว่าชานชาลาที่1กับที่2เนี่ยจะไปไว้ให้กับ รถไฟโดยสารนะฮะที่จะผ่านสถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับ วันนี้ทางกองช่างนะฮะบริษัทกรุงธนเอนจิเนียร์จำกัดนะครับ ก็ เอาหัวรถจักรนะฮะมาจอดฝากไว้ที่ สถานีรถไฟ บ้านโป่ง นี่นะครับ ตอนนี้ก็มีการพัฒนารถไฟสายใต้นะครับก็เร่งกันพอสมควรนะครับเพราะว่า เร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับเพราะว่า สัญญานะฮะก็เร่งกันให้ สัญญาผูกพันนะฮะถึงปีประมาณปี66ฮะคิดว่าปี66น่าจะได้ใช้แล้ว นะครับทาง รถไฟทางคู่สายใต้นะครับเพราะว่า หลังจากสิ้นปี63เนี่ยนะครับก็จะมีการวางรางทำสะพานนะครับ ให้แล้วเสร็จนะครับแล้วก็จะมีการ เซตระบบอีกใช้เวลาหนึ่งเป็นปีนะฮะในการเซตระบบ นะครับเราก็ คาดว่าน่าจะเป็นปี ต้นปี66นะครับประมาณนั้นนะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเราก็จะได้ใช้ทางรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ ก็จะเร็วมากขึ้นนะฮะ สำหรับการเดินทางของ เพื่อนๆนะฮะแล้วก็ท่านผู้ชมนะฮะก็สามารถที่จะ เดินทางไปรถไฟสายใต้ได้เร็วขึ้นนะครับ